จีเนียสอย่าให้เหมือนดาจริงที่มันค่อนข้างขี้เกียจขอให้มีความก้าวหน้า ขอให้อายุยืนกินอิ่มหลับสบายปลุกยังไงก็ไม่ตื่นขอให้มียศถาขอให้มีบรรดาศักดิ์จะโกงเขากี่หนประชาชนก็ยังรักใครที่ค้าขายเก่งก็ขอให้เซ็งลีฮอผลิตของส่งนอกโดยไม่ต้องลอกยี่ห้อขอให้มีแฟนสวยขอให้มีแฟนหล่อขอให้เจอรักแท้เหมือนคุณแม่คุณพ่อให้ถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรอย่ารักแต่ไปไม่รอดเพราะถือยอดกระบองเพชร Happy birthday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  ร้องเฮ้เฮ้เฮ้ Happy birthday Happy birthday ร้องเย่เย่เย่ Happy birthday to you Happy birthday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  ร้องเฮ้เฮ้ Happy birthday Happy birthday ร้องเย่เย่เย่ Happy birthday to you
โอเคครับ จ๋าครับจับอธิษฐานด้วยกันจะไปแล้ว อันใหญ่อันใหญ่ ปล่อยพร้อมกันเฮ้ยทุกทุกอันไม่ทันต้องค่อยๆทีละอันครับ
ปล่อยทีละอัน
ไปแล้วครับไปเลยหนึ่งสองสามอันใหญ่ไปแล้วนะ อันเล็กตามนะ มือหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนแล้วไปดูหน่อยไหม
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว จับด้วย จับด้วย
อ้าวเด็กๆเอาจับสูงๆหน่อยแล้วหนูต้องตัวลงมาต่ำๆมองกล้องพี่นะคะ
จับด้วยว้ายไฟโดนพี่แล้ว
มองกล้องพี่นะคะโอเค
อ่าหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะเห็นจักรแล้ และ
ยังไม่ตึงยังไม่ตึง
พี่พี่แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคมองนะคะกล้องนี้นะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวไอ้ปล่อยด้วย
หนึ่ง สองสามสวย
ปล่อยได้ยังอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองกล้อง
ยังยังยังไม่ตึงเลย
ไอไอจับมือนี้ ไอจับมืออ่ะโอเคมองกล้องนี้มองกล้องนี้
ไอระวังร้อนนะลูก
มองกล้องนี้นะคะ อ้าวจิกตาลงมาหนึ่งสอง